เออพี่หนูรำไม่เป็น
รำวงจับอีแกะนะ
ไม่เป็น
ถ้างั้นไอ้หนูรำไม่เป็นเดี๋ยวน้าลำเป็นต้นแบบให้ได้หนูคอยรำตามนะเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้หนูรำผิดนะผิดท่าใดจากน้านะเดี๋ยวน้าตบหัวทิ่มเลยไหม
ก็หนูรำผิดหนูโดนตบเลยเนี่ย
หรือไม่ก็เดี๋ยวน้าเนี่ยเอาตูดหนูเนี่ยไปตรงหัวก๊อกแล้วเอาน้ำฉีดใส่ตูดเอาไว้ลูก
โอ้ไม่เอาน้าน่ากลัว
หนูว่าหนูไม่เล่นดีกว่ามั้ง
ฮะ
ไม่เล่นดีกว่ามั้ง
กูบุญเล่นบุญเล่นนะมันไม่มีอะไรแต่มันสนุกแต่ว่าไอ้หนูถ้าเกิดไอ้หนูเล่นกันน้าเนี่ยไอ้หนูต้องเอาน้ำเต้าของหนูเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆกล่องของน้าด้วย
ทำไมต้องวางใกล้ๆอ่ะ
เอามันจะได้สะดวกการเปลี่ยนของน้า
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนท่ารำ
อ๋อ ได้
เดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ลำวงลำวงดาวดาว
ดาวดาวนี่เอง
ดาวใดดาวใดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาว ดาวใดดาวใดดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเรามาลำวงกัน
เพลงช้อนกุ้ง
เรามาลำวงกัน ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดงหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน เรามาลำวงกัน รำวงรำวงดาวดาว ดาวใดดาวใดดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน
ดาวดาว
เรามาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดง
ดีดง
หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกัน
ดาวดาว
เรามาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำวงลำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดีดง
ดีดง
หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยมาลำวงกัน
ดาวดาว
เรามาลำวงกัน
ดาวดาว
ลำ
ไว้ได้จังหวะครับเจ้าเรือ
น้ารอก่อน
ก็ฟ้าของตัวเองไปเลยครับหลับหูหลับตาวิ่งเลย